ไปกันแล้วเนาะ
อันนี้มากับใครจ้ะกับแฟนจ้ะ
สวัสดีปีใหม่โชคดี มีความสุข โอ้ย รถท่านี่กับลุยคว่ำได้เด้เนี่ย
ไม่ได้แล้วเนาะ
เพราะว่าพ่อเพิ่นเก่ากระบะลงไปฮอดตีคล้องเลย
ไป
ที่เมื่อวานไปกัน
อ๋อแต่ว่าบ่มันบ่รถเขาบ่ได้เพิ่นว่าเนาะรถกระบะมันไปได้หมดอันนี้ข้าวเหนียวมีหมองหนึ่งบ่มีแนวหนึ่งบ่ล่ะจ้ะ
ฮะ ฮะ
ข้าวเหนียวมีที่หนึ่งบ่
มันบ่ยากดอกแนวหนึ่งนะ
บ่ญาติบ่มีแนวหนึ่งแล้วบ่เอามาหลาย
เอ้ยแล้วว่าคิดว่าสิมาฮอดตอนบ่ายพุ่นเด้นี่อืม
ว่าไอ้ช้าง
อืม
ได้
โอ
ข้าวมาฝากไม่มีอะไรฝากมีแต่ข้าว
้โอ้โอ้
ทำหน้ากันทั้งสั้นแหละ
เอาอยู่บ้านเฮ็ดนาเนาะ
ทำไฟมีหน้ากันทั้งสั้นแหละ
อืม
จ้าสวัสดีจ้า มาเที่ยวบ้านคุณแม่ SL นะจ๊ะ
หนูนาพามวนแวะมาเที่ยวหาเอเดลไลฟ์สไตล์ Denmark เด้อพี่น้อง
จ้า
ได้ของฝากมาผลพูนพูนเอาข้าวเหนียวมาฝากเนาะ
ของฝาก ข้าวเหนียวมาฝากข้าวจ่ามาฝากไอ้นี่ถุงมือมาให้คุณแม่ใส่ใส่
โอ้ โอ
โอ
ในครัวด้วยจ้ะ
้
้แมนจับของห่อน
โอ้พอดีเลย
ของ
เนาะ
โอ้
ห่อน อันนี้จับของห่อนจับไมโครเวฟได้จ้ะ
โอ้ดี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 
เออดีคุณแม่มากขนาด
กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
แม่นบ่โอ้บ่รู้ว่าอยากได้แต่เอามาให้ได้หลายแหม
คุณแม่มากขนาดเลยแหละแบบนั้น
เดี๋ยวรอบหน้า อันนี้ถุงซักค่ะคุณแม่
ของยัง
ถุงซักเครื่องซักผ้าจ้ะ
โอ้ดีเถอะ
จ้ะคุณแม่เคยใส่บ่จ้ะ
อืมเคยใส่แล้ว
เคยเคย
นั่นแหละ
ใส่จนเต้าปึก
แต่ว่าจะซื้ออ่าน
เอาไปใช้เมืองนอกเด้อ
คนแล้วโอ
ซื้อเอาแน่น่ะนะในเขาขาย
้ อืม
เออ แถวบิ๊กพวกบิ๊กซีพวกนี้เขาขายกัน เนี่ยหนูทำไอ้นี่แหละ
โอ้ดีเนาะ
หนูทำพวกนี้แหละ ไม่มีอะไรมาฝากก็เลย
โอ้ยมันแต่โตกันดีใจแล้วล่ะที่เอาหยังมาฝาก
เออ
ฮึ แค่มาเยี่ยมมาเยียนก็ดีใจแล
จ้า
บอกอีพ่อหรือยังอ่ะ
้ว ฮึ บ่ทันแล้ว
บอกว่าหนูนามาแล้วอีพ่อ
มาแต่นั้นอยู่ โอ้เพิ่นยังอยากเห็นหน้า
นี่บ่
อยากเห็นหนูหน้าเหลือ
อยู่
นี่บ่คุณยาย
เกิน
โอ้
จ้ะ
คุณยังสาวอยู่
นั่นล่ะมาแล้วก็นอนจะขึ้นก่อนก็ได้ตัวหื
สวัสดีจ้า
อันเมื่อยอ่ะฮะ
พี่น้องจ้า
เสื้อผ้ามาเลยครับ
วันนี้มาเที่ยวบ้านคุณแม่ SL นะจ๊ะนี่จ้ะ
ฮะ เสียผ้ามันสิไปยากหยังเนาะ
บ้านละบ้านคุณแม่ SL ละ
ใส่กันได้อยู่ได้ล่ะเสียผ้าอยู่นี่ก็บ่อึดแล้วล่ะฮะ
จ้ามันก็บอกโป๊ะไปฟันค่ะไปฟันได้ด้วย
เออ
นี่จ้ะบ้านคุณแม่แล้วน่าอยู่มากเลยเป็นบ้านสวนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นบ้านสวนโอ้ตัวจริงคุณแม่สวยสวย
อืม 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 สวัสดีค่ะ
คุณแม่ก็
มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดว่างผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวหาได้ตลอดเด้อค่ะ
แม่ก็ถ่ายหนูนาหนูนาก็ถ่ายคุณแม่
อืมอืม
น่ารักมากได้รับเหมือนตอน
เพราะว่ามันยังเป็นวันศุกร์
สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาพามา
สิกลับแล้วบ่หนูนา
จ้าจะกลับแล้วจ้า
ว้ายแม่เอเดียวคิดว่าจะมานอนค้างคืนด้วยดูสิพี่น้องดูเอา
อยากค้างอยู่
กินข้าวอิ่มแล้วคำแล้วนอนเนาะ
ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา
นั่งลอกคุยกันจนค่ำ
ปลาก็มี
อืม อืม
ข้าวก็กินอิ่มแล้วก็จะหนีป๋ากลับแหละจะ
ว้
อืม
ติดข้าวหาไปเนี่ย
า
ได้ของฝากเนาะทั้งข้าวทั้งหอมกระทงกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ
เออหนูนามีของฝากเยอะแยะ
อืม
จ้า
เลย
อืมก็
แล้วก็
กิน
ให้ข้าวจักรจันทร์พ่อด้วย
จักรจันทร์เท่าไหร่น่ะ
จักรจันทร์
อืมอืมเอาละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอา
แกไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
แกไม่เอาแล้ว
ไม่เอานะ
ทำไมจะไม่เอาล่ะ
เอาก็เป็นของฝาก
หนูนา
เป็นของฝากหนู
ฝาก
เรา
เป็นของ
น้ำใจ
ก็ทางนี้ไม่มีอะไร
โอ้
เออ
เราไม่มีข้าว
ถ้านั้น
เรามีจักรจันทร์เราก็แจกจักรจันทร์
หนูโทรมาสั่งที่หนูนั่นนั่นเอาว่ามันมีค่าส่ง
คือเสียวทีหลังมาดิ คิดขาส่ง
คิดค่าส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนคิดค่าส่งนะพ่อ เยอะไปน่ะเกรงใจมากเลย
อืมไม่เอา
เอ้ยเอาเถอะเอาเถอะ
เดี๋ยวที่หลัง
อุตส่าห์มาเที่ยวหา
ถ้ามาตอนมันยังไม่หมดหัวมันน้อย
ฮะ
ได้
ตัวนี่
มันได้ตัวสุดไปเนาะ
อืม
ตัวสุดๆไปเลยพ่อทำให้ได้เลยไปถึงนู่นออก
แต่มันไม่หมดมันรีบ มันรีบหมดปีนี้มันผลเยอะ
ลองจอจ้าโลจ้าเลยล่ะ
ได้
ทำได้
ตอนนั้นมันไม่มีเวลาว่างมาเนาะ
เอาไว้เอาไว้ปีหน้า
เออพอมันนั่นนั่นกันเลยโทรบอกเออ
เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าจะมา มาจับจักรจันทร์กับพ่อ
มาเลย
เดี๋ยวโทรบอก
จ้ะ
มาเลยมาเลย
เออ
จะมาลองนี่แหละ
มาเลยเราเตรียมหาลูกค้าไปเยอะๆนะเอ
แต่ว่าถ้าจะมาต้อง
มาเก็บตัวอ่อนตัว
บุ๊ก
อ
แก่เลย
ล่วงหน้าไว้เลยพ่อพ่อจะหา
เออ
เก็บ
สวนแบบจับสบายสบาย
จังได
มาเก็บมารับ
อยากให้คนยุ่ง
มันสนุกเด้อไปเก็บนะ
สนุกไหม
โน้
เนาะ
มันตื่นเต้นเนาะมันได้เก็บเองเนาะ
ขนาดพ่อยังหยุดไม่ได้
เออ
ดูดิ
หยุดไม่ได้หรอก
ฮะ แต่ไปเก็บมาแล้ว
เออ
โอ้ยเมื่อยหลาย
อ่าหิ้วหม้อแบตเนาะหม้อแบตรถยนต์เรานี่แล้ว
เหรอ
เออ
เอาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไฟ
ไม่ใช่
ป่ะ
เออถ้า
อันนี้ใช้ดิอันนี้ใช้ได้ได้ป่ะ
อันนี้มาส่องสว่าง
ใช่ได้แต่ว่ามันไม่ลงแต่ตอนเราจะติดไฟรถนี่เราต้องปิดไฟให้หมด
แค่ส่องสว่าง
อื
มันจะไปลงกองอยู่ที่เดียวละขวดเอาขวดเอาเลย
ม
โอ้
ไปจับไฟนี่ว่ามันแข่งจับแมวบ้าง
ไม่ใช่ผมมีผมจะเอา
เบิดอยู่บ่ยังบ่ทันเบิดเด้อเอ
เกือบเกือบหมดละจ้าต้มเป็ดต้มเป็ดฝีมือคุณพ่อก็อร่อยอร่อยจ้า
อ
อร่อยมากเลยเนี่ย
พูดอะ อืม
อร่อย
เป็นบ่บ่เป็นหนูหน้าหิวบ่
สมคำล่ำลือ
ไอ้รอนั้นนั่นค่อยหิว
หิวเนาะจนได้กินอันนี้โลเนาะ
หิวได้ไง กินจนไม่มีอะไรกินพอยังไม่มาเลย
อะ
อะไรไม่มาเลยอะไร
แล้วแบบ หิวจนนั้นจนกินเขียดโลอะ
จะกลับแล้ว
เขียดจักรจันทร์รอกินเขียดกินจักรจันทร์รอพ่อน่ะหนู
อ่ะ
พอมัวแต่ไปเล่นกับสาวอยู่เอ้า
ตัวอ่อนก็มีนะทอด
ไม่ไม่ไม่มันยังก็อร่อยแล้ว
เหรอตัวอ่อนก็มีหนี
จะเอาไห่แล้วบอกเอาฝากก็หนู
โอ้ก็ยังบ่ทันไปเนาะ
ไม่ไม่เอาไว้ไปนี่นี่
เออของอยู่ในนี่แหละ
เพิ่นยามาละลายเพิ่นยาละลาย
ก็เยอะแล้วไม่เอาแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
บ่ เอาให้ตัวอ่อน
มันเยอะแล้ว
ตัวอ่อนไงแม่แม่ไปนู่น
ใส่หยังเอาก็ใส่นี่มัด
บอกใช่เราก็มาเข้าตู้ด้วยครับ
เอาใส่นี่มัดเพิ่นก็เจ้าก็สิเอาไปซะเนาะ
อันนี้เอาใส่ไปเปิดรถให้
เยอะเยอะแล้วมีตู้มานะครับ
ไม่ไม่มีตู้จ้ะไม่ตู้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อใส่ไปนี่แหละมันบ่เน่า
ไม่ใช่ตู้ไม่ใช่ผม
เพราะว่าเฮาฟิตไปอยู่แล้วไง
โอ้
ไม่ใช่ตู้เรานี่
ไม่รู้
ใส่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอาแม่เอลแม่เอลไม่
ใส่หน้ารถพ่อ
ฮะ
ให้เขาเอาตู้ไปเหรอ
ใส่หน้ารถเลย
มั่ว
บอบอบอ
ไม่ไม่เอาไปไม่เอาไป
ไม่เอาไป
เหรอ
ใส่หน้ารถไปจ้ะ
อืม
เดี๋ยวใส่น้ำ
มาราธอนจริง
รถอยู่
ๆ เลยเนาะ
ฮะ
มันน้ำมันนั่น
เอา กล่องโฟมเรามีไหม
เอาเจ้าใส่ พอมีได้อยู่นี่
ไม่เอาไม่เป็นไร
กล่องโฟมอยู่บ้านเรามีไหม
ไม่ใช่ใส่ถุงก่อน
ก็สั่นกับตู้นี่ไปโลเนี่ย
ฮะ
ที่ไหนล่ะ
ไม่เอา
เออเขาว่าให้เล่าใส่นี่นะไปเนี่ย
บ่ได้ใส่หรอกเด้อ
คันว่าสั้นต้อง
เออเนี่ย
ไปแวะที่บ้านพ่อก่อนเอากล่องโฟมไป
อ๋อเนี่ย แม่เอลจะให้ใส่อันนี้ไป
ไม่ไม่ไม่เอาไปแม่
มันหลายเลยอย่ามันเน่า
บอมันสิเน่าเสียของ
รู้มันจะเน่าได้ไง
หนูนามันสิ
แต่ว่า
แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
เสีย
สี่ชั่วโมงบ่เนา
มันจะเสียใส่
เออ
บ่เนา
สี่ชั่วโมง
ไม่เนาไม่เนามันผิดอยู่มันอันนี้อยู่มันแข็งอยู่
อ่าสี่ชั่วโมงบ่เนาเออไปได้หนูน่าไปได้
เออ
ใส่ยังในถุงน้อยๆเนี่ย
ไป
มันเยอะไป
ไป
แม่แม่แม่หนูอย่าไปเยอะจังอะ
อุ้ยแม่เอาออก
เอาไปเที่ยวบ่เอาไปแจกเขา
ไม่แจกหรอก
โอ้แล้วแต่สิแจกที่สิขายตอบเยอะกันหมดแล้วมั้ง
เออ เขาอยากซื้อก็ขายแล้วล่ะน้อง
ได้มี
อึดแล้ว
มันสิมีกำไรอยู่ดินี่
มาจะเอาไปขาย
มันอดแล้วนะ
หนูนะ
ของมันบ่มีแล้วนะ
หนูไม่ได้มาเอากำไรนะเนี่ย
อันนี้บ่อันนี้บ่ว่ากัน
อ่ะ บ่ได้ว่าดอกอันนั้น
ดูดิ
เอา
อันนี้บ่ว่ากันเด้อ
เนาะ
ฮะ
น้ำหาทันทีโน้อะไรไปอ่ะ
ไม่ได้เอาไป
เกี่ยวไปขายจะไปแจกกันแล้ว
เอาไปตั้งไป เอากลับนู่นเนอะไปเอากลับไปนู่นเลย
เอาแบ่ง
Denmark
ม
ไม่ยังมีเยอะ
ี
โอ้เยอะเปล่า
ไปทุกคืน
เยอะเยอะ
ไม่ได้หรอกเกรงไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเนี่ยเกรงใจ
มันก็จะเกินกำหนดนะนะไป Denmark
เออ มันน้ำหนักน้ำหนักก็ดีจำกัดน้ำหนักเด้อ
เกินไปไปบ่หมด
เอาไปเยอะไม่ได้
เขาเนี่ย
เอ๊ะ
เขามีตู้ฟิต
ยัง มาแล้วจิตใจบ่บ่อยากกลับบ่
เออ แม่
เอาไปฟิตในบ้านก่อน
บรรยากาศดีเลย
เออ
นอนก็นอน
เย็น
ฮะ
น่ะเนาะ
ๆมันไม่นอนไง
โอ้ยว่าจังไดพี่น้อง
อืม
นั่นเอานะ
อืม พ่อบ้าน
ให้พ่อเอานี่ไปฟิตในบ้านมือเจ้าเขาไปเอา
เออเดี๋ยวเสียไปใส่ตู้ฟิตไว้มื้อจะไปแวะเอา
พ่อบ้านหนูนาพามวลเอ้ยบ่อยากกลับแล้วเด้อพี่น้อง
ถ้าบ่ไปกะพ่อเอาใส่รถมาใส่ให้นี่
อยากกลับแล้วเบิ่งนะ
อยากกลับแล้วจะจะนอนนี่แล้วเนี่ย
ชวนมาไม่อยากมาแต่ชวนกลับอยากกลับนะ
อันไหนห้องนอนก็มีน่ะนะ
เออ มาติดใจแล้วก็ไม่อยากกลับอะเนาะ
เออ เตรียมมาแล้วเด้อเนาะ
เพราะเราก็เพิ่งมา ก็อยากอยู่จังหวะอยู่ตัวเขาเฮ็ดให้ดีก็ดี ที่เขาเฮ็ดเจ็บเนี่ยมันจะได้ของดี
สวัสดีพี่น้อง
จ้าสวัสดีพี่น้องจ้า
เออไอไอ
หนูนาพามวน
หนูนามาเที่ยว เออ มาเที่ยวหาแม่เอแอล
มาเที่ยวหาเอเดลไล่สายเด้อพี่น้องได้ยินบ่ได้ยินบ่เสียงอยู่กันจังหน่อยเด้อบ่ใส่ไมโครโฟนไมโครโฟน <laughs> เอ้ยดูเบิ่งลูกหลานมาเที่ยวหาเนาะได้ของฝากมากมายเนาะมีเขาวมีน้ำเนาะก็
เนี่ย จ้า
ได้ยินแต่ซื้อหนูนาหนูนาอยู่เนาะ
แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินเนาะเพราะว่าเอสเอลอยู่จันทบุรีมีแต่สวนผลไม้เด้อทั้งนี้เนาะก็บ่มีอีหยังหลายก็หนูนาภาคอีสาน
จ้า
เออ
ศรีสะเกษเด้อพี่น้องหนูนาพามวน
เพิ่นเอาของมาที่
ผู้ใดฮู้จักเอสเอลก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูนาพามวนนำเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าหนูนาเป็นคนใจดี ใจบุญสุนทานพี่น้อง
ค่ะ
ฮักกันเด้
ขอบคุณค่ะ
อ
ขอบคุณหลาย ๆ ลูกสา
จ้า
ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่
โอ้ ย ยดีใจหลายๆเด้อมื้อนี้เนาะเว้าแล้วขนคิงแม่ลูกพูดผ่านเอ้ยเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยโชคสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อค่ะ
จ้า จ้า
เนื่องในงานปีใหม่สงกรานต์ประเพณีไทยเนาะค่ะห้ามบ่ได้หดน้ำตำมวนอีหยังกันมากมายเนาะค่ะ
จ้า
มีลูกมีหลานทั้งยูทูบเบอร์นำกันมา เยี่ยมมาเยียนมีเขาวมีหมากมีหอมมีกระเทียมมาฝากเด้อพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮากะฮักกันไว้กอดกันไว้เน้นๆจังซี่แหละอื้อแต่ว่าเฮาจูบกันบ่ได้เด้อค่ะ
จ้า
เพราะว่ามีบาปหลาย <laughs> บายบายค่ะกันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้
บาย
SL ไลฟ์สายพร้อมกับหนูนาพามัวน้ำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย